ครับวันนี้ก็มาเจอกันกับบรรยากาศตอนเย็นๆภายในสวนอีกแล้วครับวันนี้ผมจะ พามา เก็บพืชผักที่ผมปลูกไว้ในสวนครับเอาไป ทำเป็นอาหาร ประทังชีวิตครับ ไปดูครับว่าผมจะไปเก็บอะไรครับ นี่ครับ พืชผักที่ผมปลูกไว้ครับ ก็คือทุกอย่างที่ผมปลูกมันก็จะ กลายพันธุ์ครับได้เป็น พืชพันธุ์ใหม่ขึ้นมาครับอย่างถั่วฝักยาวนี่ครับ ที่ผมจะมาเก็บมันก็ปกติถั่วฝักยาวก็รู้ๆครับว่ามันต้องเป็นฝักยาวๆครับแต่ว่าพอผมปลูกมันก็จะกลายพันธุ์ครับ กลายเป็น ถั่วนี่ครับ ถั่วฝักเกลียวครับสวยงามครับนี่ครับ ผมก็จะเก็บนี่แหละครับไปกินครับ หนึ่ง น่าจะเกแล้วครับ แล้วก็ เป็นเกลียวยังไม่พอครับ บาง ลูกก็เป็นรูป วงพระจันทร์ครับเป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวครับนี่ครับ ปลอดสารพิษจริงๆครับ มีแต่รอยหนอนครับ นี่อีกฝักหนึ่งครับ นี่อีกฝักหนึ่งครับ ปลูกไว้เยอะครับ แต่ว่า มันอยู่รวมกับแตงครับนี่ครับ แตงญี่ปุ่นปกติก็เป็นลูกยาวๆครับเขียวๆ ผิวเรียบๆครับ เหมือนที่เขาขายนะครับแต่ว่าพอผมปลูกมันก็จะเป็น ลูกงอๆ กลายพันธุ์ครับเป็นแตงเสี้ยวพระจันทร์ครับ นี่ก็จะเก็บไปด้วยครับ แตงญี่ปุ่นครับ คือพืชผักทุกอย่างที่ผมปลูกมันก็จะ นอกจากกลายพันธุ์แล้วก็จะเป็นพืชที่ ไม่ค่อยออกลูกแบบ ฟุ่มเฟือยครับก็คือจะเป็น ผักที่ ออกลูกแบบ เสงี่ยมเจียมตัวครับออกต้นละลูกสองลูกครับจนแทบไม่กล้าเก็บกินครับเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าครับ นี่ครับคือถั่วกระแตงที่ผมเก็บมาครับ ดูสภาพซะก่อนครับ ครับวันนี้ผมก็จะมาทำเมนูตำถั่วนั่นเองครับตำถั่วฝักยาวแต่ว่าดูสภาพถั่วแล้วก็ ไม่เป็นไรครับ คนอื่นอาจจะ กินไม่ลงครับแต่ว่าผมคิดว่ามันอยู่ในสวนผมปลูกเองผมก็ต้องกินครับ <laughs> นี่ครับ ถั่วครับได้ถั่วมาแล้วก็ต้องหา เครื่องปรุงครับ ก็คือตำถั่วผมก็จะใส่นะครับ ใส่ มะขามเปรี้ยวครับ มะขามที่ยังไม่สุกครับยังเป็นลูกอ่อนๆนะครับ มันอยู่ตรง ปลายทุ่งครับเดี๋ยวผมจะเดินไปเก็บครับ แท่น นี่ครับมะขามครับ อยู่นี่ครับ อันนี้ก็ ลูกเดียวก็น่าจะพอครับเพราะว่าดูสภาพถั่ว เด็ดลูกสวยมาด้วย ลูกไม่สวยเก็บไว้ก่อน <laughs> ครับหลังจากได้ถั่วมาแล้วผมก็จะมาเก็บนี่ครับ อีกอย่างครับก็คือ ลูกยอครับ ที่ใบเขาเอาไปทำห่อหมกนั่นแหละครับ นี่ครับผมจะเก็บเอาลูกที่มันแก่ๆอย่างนี้ครับ ความจริงมันสุกกว่านี้ก็ได้ครับมันจะออกเป็นสีเหลืองๆนะครับ นี่ยังไม่สุกมากก็คือสมัยก่อน ตามแถบภาคอีสานเขาจะมาตำกินครับ เขาบอกว่ามันเป็นสมุนไพรเป็น ยาฆ่าพยาธิอะไรสักอย่างนะครับ เคยกินครับรสชาติก็จะ เฟื่อนๆครับมันจะออกเผ็ดร้อนครับ ผมก็อธิบายไม่ถูกครับถ้าอยากรู้ก็ต้อง ไปลองหามาชิมดูเองครับ ส่วนความเผ็ดของตำถั่วผมก็จะใช้นี่ครับ ดีปลีครับ นี่ครับต้นดีปลีครับ ผมจะใช้แทนพริกครับ เพราะว่ามันก็มีรสชาติเผ็ดเหมือนกันครับแต่ว่าเผ็ดคนละอย่างครับจะลองเอาไปทำดูครับว่ามันจะอร่อยไหมเป็นสูตรใหม่ครับ เด็ดไปเลย นี่ครับ4ลูกก็น่าจะพอครับ4เม็ดครับเพราะว่า พริกผมมันงอกไม่ทันครับก็อย่างที่บอกครับ ต้นไม้ผมมัน ออกลูกแบบประหยัดครับค่อยๆออกครับ ไม่ออกแบบฟุ่มเฟือยเรี่ยราดครับ ตอนนี้ก็เลยต้องใช้ดีปลีไปก่อนครับ <laughs> นี่ครับวัตถุดิบในการตำถั่วของผมก็มีเท่านี้ครับ
กับแกล้ม
นี่ครับไม่ว่าจะตำอะไรสักอย่างที่ขาดไม่ได้เลยหัวใจก็คือครกกับสากครับ ถ้าขาดสิ่งนี้ก็ตำไม่ได้ครับ แล้วก็ เครื่องปรุงก็มี ปลาร้าครับ ปลาร้าอะไร ไม่บอกครับ <laughs> เป็นปลาร้าสำเร็จรูปครับ ที่เขามีขายตามร้านค้าครับเป็นปลาร้าต้มสุกครับ รับรองว่าปลอดภัยแน่นอนครับ ครับเวลาตำก็ไม่ยุ่งยากครับใส่ลงไปเลยครับ ดีปลีครับ ใส่ลงไปเลยครับมะขาม ทั้งเปลือกครับเอ้ยไม่ใช่ทั้งเปลือกทั้งเม็ดครับ ถูกต้องแล้วครับ แล้วก็ตำครับ แล้วก็ ใส่ถั่วลงไปครับ ใส่ถั่วลงไปเลยครับ แล้วก็ใส่มะกอกครับเอ้ยไม่ใช่ ใส่ลูกยอครับ ต้องสับก่อนนะครับไม่ใช่ใส่ทั้งลูกครับไม่งั้น มันจะกินไม่ได้ครับ ก็ลูกยอก็ใส่ประมาณสัก 10-20% ของถั่วครับ เพราะถ้าใส่เยอะมันก็จะรสชาติมันก็จะเพี้ยนๆครับ ตอนแรกผมว่าจะใส่แตงลงไปด้วยครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่เอาดีกว่าครับเอาไว้กินกับตำถั่วดีกว่าครับ ตำให้แหลกพอประมาณครับเพราะว่าถั่วมันแก่อยู่แล้วครับ แล้วก็ ที่สำคัญครับเครื่องปรุงครับอ้าวปลาร้ายังไม่ได้แกะเลยครับ คุณจะซื้อมาใหม่ๆครับ คือถั่วมัน พวกถั่วพวกเห็ดครับมันจะไวต่อเครื่องปรุงมากครับ เวลาเราใส่เราไม่ต้องใส่เยอะครับพวกเกลือน้ำปลาหรือว่าน้ำปลาร้าครับไม่งั้นมันจะเค็มครับกินไม่ได้ครับ หยดลงไปแค่นิดเดียวครับประมาณนี้ก่อนครับ แล้วค่อยชิมดูครับรสชาติเป็นยังไงครับ ก็ผมจะเน้นแบบ ธรรมชาติครับไม่ใส่เครื่องปรุงเยอะครับเพราะว่า ถ้าใส่เครื่องปรุงเยอะมันก็จะยุ่งยากซับซ้อนครับอย่างผงชูรสผมก็กินครับแต่ว่า ส่วนมากผมก็จะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ครับ โดยปกติแล้วก็จะไม่ค่อยกินบ่อยเท่าไหร่ครับมีก็กินไม่กินเอ้ยไม่มี ก็ไม่กินครับ <laughs> ประมาณนั้นครับ เดี๋ยวผมจะชิมดูก่อนครับว่าอร่อยไหม เยี่ยมครับ แค่นี้ครับใช้ได้จริงๆครับ ไม่ได้โม้ครับ อร่อยจริงๆครับ นี่ครับตำถั่วครับ เยี่ยม รสชาติก็ ที่ผมใส่เยอะๆเพราะว่าถั่วมันน้อยครับก็เลยใส่นู่นใส่นี่เข้าไปเพื่อจะเพิ่มมวลของตำถั่วให้มันเยอะๆครับ <laughs> มีแค่นั้นครับ ไม่ได้ตรงนี้ เดี๋ยว เรียบร้อยครับประดับจานด้วย แตงญี่ปุ่นลูกงอๆนั่นแหละครับ <laughs> เดี๋ยวก็กินได้แล้วครับ ข้าวเหนียวอยู่นู่นครับในกระท่อมครับ ตำถั่วตำถั่ว ครับวันนี้มีข้าวเหนียวด้วยครับครบสูตรครับ มีตำถั่วข้าวเหนียวแล้วก็ มี ปีกไก่ย่างครับ ครับวันนี้ต้องรีบกินแต่วันครับ เดี๋ยวมันจะมืดซะก่อนครับ เดี๋ยวยุงก็จะมาครับ กินตำถั่วครับ กับบรรยากาศแบบง่ายๆครับ สไตล์ลูกทุ่งครับ ยอดครับ
แม่มากินก่อนไก่อร่อย
อร่อยจริงครับไม่ได้โม้ครับกินกับบรรยากาศครับ คือใช้บรรยากาศเป็นกับแกล้มครับ <laughs> นี่ครับตำถั่วครับ กินแบบง่ายๆครับไม่ยุ่งยาก ขั้นตอนการปรุงอาหารก็ ไม่ยุ่งยากครับ ครับการใช้ชีวิตไม่ต้องให้วุ่นวายซับซ้อนครับ มีแค่ไหนก็ เอาแค่นั้นครับ มีความสุขอยู่กับสิ่งที่มีครับ เพราะว่าความสุข ที่ได้มาจากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหนอยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุน แล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้อง กลายเป็นอดีตครับก็รู้จักความพอดีไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมด สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็ จงรวยทุกท่านครับสวัสดีครับ กินต่อ